สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ได้เวลาให้อาหารบอนสีแล้วค่ะ ไปกันเลยค่ะ จะพาเพื่อนๆทำอาหารในที่นี้ไม่ใช่อาหารคนนะคะ วันนี้เป็นอาหารบอนสีสวยๆของพวกเราค่ะ วัสดุนะคะนี่เลยค่ะ ไข่ไก่1ฟองค่ะ น้ำดื่มชูกำลังค่ะ ผงชูรสค่ะ นี่เลย ปุ๋ยคอกค่ะ แล้วก็น้ำยาล้างจานค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ ไข่1ฟองนะคะ ตอกเลยค่ะ นี่นะคะ เปลือกไข่ไม่ทิ้งค่ะ ใส่ บำรุงรากบำรุงต้นนะคะ บำรุงใบให้เขียวให้งามค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ มีวิตามิน B5 B6 B12 นะคะ ช่วยบำรุงต้นบำรุงรากให้แข็งแรงค่ะ 1ฝานะคะ ใส่ลงไปเลย เทลงไปเลยค่ะ สูตรดั้งเดิมนะคะ ผงชูรสค่ะ ผงชูรสใช้1ช้อนโต๊ะนะคะ ช้อนโต๊ะพูนๆเลยค่ะ นี่เลย แล้วก็น้ำยาล้างจานค่ะ น้ำยาล้างจานใช้1ช้อนโต๊ะนะคะ นี่เลยค่ะ สูตรดั้งเดิมค่ะ ใส่เมื่อไหร่ทำเมื่อไหร่ก็สวยเมื่อนั้นนะคะ บอนสีค่ะ ใส่พืชผักสวนครัวก็ได้นะคะ ไม้ดอกไม้ประดับได้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ในไข่ไก่1ฟองนะคะ มีโปรตีนค่ะ บำรุงต้นบำรุงรากนะคะลืมบอกไปนะคะ น้ำยาล้างจานนี้จะเป็นน้ำยาที่ช่วยให้ ไล่เพลี้ยไล่แมลง เมื่อได้ส่วนผสมไข่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่ลงไปในน้ำ5 ลิตรเลยค่ะ เทลงไปเลย นี่เลยค่ะ น้ำในชามนะคะ ล้างลงไปเลยค่ะ รดทางรากนะคะ ส่วนรดทางใบนะคะ เราก็ใช้ฟอกกี้ค่ะ เราจะใช้แรงดันฟอกกี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็รดได้เลยค่ะ พ่นทางใบค่ะ ไปกันเลย ฉีดพ่นนะคะ ฉีดพ่นรดทางใบค่ะ ให้ใบเขาไม่มีเพลี้ยไม่มีแมลงนะคะ ป้องกันเพลี้ยป้องกันแมลงให้เขาค่ะ ฉีดได้หมดเลยนะคะ วันนี้ครูสงก็พาเพื่อนๆใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยให้บอนสี ใส่ฮอร์โมนไข่นะคะลดฉีดพ่นทางใบด้วย ใส่ที่โคนต้นของเขาด้วยนะคะ ด้วยน้ำปุ๋ยฮอร์โมนไข่ร่วมกับ เครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็ผงชูรส แล้วก็ยังมีน้ำยาล้างจานด้วยเพื่อกำจัดเพลี้ยกำจัดแมลงที่มารบกวนบอนสีของเราทางใบได้ด้วยนะคะ นี้ก็พาเพื่อนๆทำปุ๋ย กำจัดแมลงกำจัดเพลี้ยไฟลายแดงแล้วเรียบร้อยนะคะบำรุงต้นบำรุงรากให้บอนสีแตกหลอดแตกยอดแตกกอขึ้นมาสวยงามเรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ